ข่าวด่วนค่ะ จาก Minecraft ใกล้บ้านคุณขณะนี้นักธรณีวิทยาได้ออกมาประกาศว่าจะเกิดแผ่นดินไหว ลักษณะรุนแรงมากขนาด แปดจุดเก้า ริกเตอร์ ขอให้ประชาชนคอยระมัดระวังตัวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
งำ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 ไงในข่าวเขาบอกว่าจะเกิดแผ่นดินไหวอ่ะชิกกี้โอ้ยเกิดที่ประเทศเพื่อนบ้านเลยนะเนี่ย
เอ้ยนั่นสินะ ไม่เคยเกิดแผ่นดินไหวมาก่อนเลย แล้วอย่างนี้มันจะกระทบที่ที่เราอยู่ไหมเนี่ยเอ็นเจ
โอ้ยอย่าไปคิดมากเลยแผ่นดินไหวอ่ะไม่เกิดขึ้นที่นี่หรอกสบายใจเหอะอยู่ตั้งไกลประเทศเพื่อนบ้านนะไม่ใช่หน้าปากซอยอ่ะ
นั่นสินะ ไม่เคยเกิดมาก่อนมันจะมาเกิดได้ยังไงกันเล่า
ก็นั่นน่ะสิ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชิคชิกกี้เฮ้ย เฮ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ยเฮ้ยแผ่นดินไหว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแผ่นดินไหว เฮ้ยหวัดดีเอ็นเจ
งำงำงำเฮ้ยชิกกี้นายได้ดูข่าวมาเช้าเปล่าวะกำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้เลยอ่ะ
เอ๋ข่าวอะไรอย่างนั้นเหรอ
ก็ข่าวที่เขาบอกว่ากำลังจะมีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นที่ประเทศเพื่อนบ้านเรายังไงเล่าแต่ฉันว่านะประเทศเราเนี่ยไม่น่าจะเจอหรอกเพราะว่ามันอยู่ไกลเกินไปอ่ะประชาชนที่นั่นนะเขาอพยพคนออกไปจากพื้นที่เสี่ยงแล้วด้วยนะ
เอ๋อย่างนั้นเหรอ
เออ
เอ๊ะแล้วประเทศเราอย่างนี้จะไม่โดนแน่เหรอเอ็นเจ
เฮ้ยไม่หรอกฉันคิดว่าไม่น่าโดนหรอกนะหรือเปล่าวะแต่ว่ามันก็อยู่ไกลอยู่อ่ะไม่น่าโดนหรอกมั้ง
เอ๊ะแต่เขาเตือนภัยมาแล้วนะ แล้วเธอเตรียมตัวรับมือบ้างหรือยังเนี่ย
โอ้ยถึงจะพูดแบบนั้นแต่ฉันก็เตรียมพร้อมแล้วสำหรับโหลที่จะไปหาคุกกี้แต่แถวห้างสรรพสินค้าห้างไหนที่ไม่มีคนฉันจะไปขโมยคุกกี้มาให้หมดเลย
เฮ้ยเดี๋ยวฉันจะจับเธอส่งเข้าคุกเองนี่แหละ
ยายเฮ้ยเฮ้ยแหมก็พอดีว่าดูในติ๊กตุ๊กนะสิตุ๊กตุกอ่ะเฮ้ยเขาบอกว่าเซเว่นใช่ไหมพนักงานหนีตายกันหมดกลับมาอีกทีของหายหมดเซเว่นเลย
โอ้โห อันนี้คือประเทศเพื่อนบ้านใช่ไหมอ่ะ
ใช่แล้ว
โอ้โหเฮ้ยแย่จังเลยคนพวกนี้ฉวยโอกาสตอนที่เกิดปัญหาสินะ
ก็นั่นน่ะสิแต่ฉันว่ายังไงแผ่นดินไหวก็ไม่เกิดขึ้นหรอก
เฮ้ยเธอนี่ประมาทจริงๆเลยนะ
โอ๊ยเฮ้ยชิกกี้โอ๊ยมึนหัวฉันมึนหัวชิกกี้ช่วยฉันด้วยช่วยฉันทีฉันมึนหัวเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเอ้ยโอ๊ยสงสัยจะไม่ได้กินข้าวไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปหาข้าวกินดีกว่าเอ้ยออกไปเล่นดีกว่า
เดี๋ยว เดี๋ยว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 ก่อนเอ็นเจ
ฮะ
นี่นี่มันไม่ใช่มึนหัวแล้วฉันก็โยกเหมือนกันนี่นี่มันเหตุการณ์แผ่นดินไหวเอ็นเจ
อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยแผ่นดินไหวเฮ้ยทำยังไงทำยังไงเฮ้ยหนีแล้วชิกกี้
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเอ็นเจช้าก่อนช้าก่อนถ้าหนีออกไปอย่างนั้นแล้วก็อาจจะโดนกระจกหล่นใส่นะเฮ้ยนั่นไงกระจกเริ่มแตกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย ยายชิกกี้กระจกแตก
เอ็นเจ รีบหนีกลับเข้ามาแล้ว
เฮ้ ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเกือบโดนบาดเลยอ่ะเหมือนจะโดนสะเก็ดไปนิดๆด้วยแล้วฉันต้องทำยังไงอะชิกกี้เฮ้ยตายแน่ๆเออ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 
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน สิ่งแรกที่เราต้องทำหลังจากเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะนะเอ็นเจนั่นก็คือการตั้งสติยังไงล่ะ
ตั้งสติเออตั้งสติก่อนสตาร์ทอู้อ้าอู้อ้าว้ายไม่อยู่แล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเอ็นเจเฮ้ยใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนเราต้องตั้งสติให้ได้นี่คือขั้นตอนแรกเข้าใจไหม
เออเออแล้วฉันต้องทำยังไงอ่ะ
เฮ้ยนี่เอ็นเจตั้งสติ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 
โอ้ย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 
เฮ้ยโอเคคราวนี้มีสติหรือยัง เอ็น เจ
โอ้ยปวดแก้มเลยเนี่ย
ตั้งสติได้แล้วใช่ไหมโอเคขั้นตอนการรับมือเบื้องต้นกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะนะ เอ็น เจ พอหลังจากที่เราตั้งสติได้แล้วนะถ้าเกิดกรณีที่เราอยู่ในอาคารแล้วไม่สามารถหนีออกไปข้างนอกได้ก่อนอื่นให้เราทำการหมอบก่อนเลย เอ็น เจ
หมอบหมอบอย่างนั้นเหรอ
หมอบเลย เอ็น เจ หมอบลงหมอบลง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมอบแล้วหมอบแล้วยังไงต่อ
เอ้ยเอ้ยแบบนี้แหละการหมอบนะนะ เอ็น เจ จะทำให้เรารักษา balance ไม่ล้มได้ยังไงล่ะ
โอ้เข้าใจแล้วเอ้ยแล้วแล้วแล้วต่อไปล่ะ
จากนั้นให้เราคลานคลานไปหาที่ปลอดภัยไง เอ็น เจ
คลานหาที่ปลอดภัยที่ปลอดภัยเฮ้ยที่ไหนอ่ะ
ยกตัวอย่างเช่นใต้โต๊ะที่มันแข็งแรงแบบนี้มุดเข้าไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยอึบเอ้ยเฮ้ยอึบ
เจ็บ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 เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแหละพอเราสามารถคลานเข้ามาใต้โต๊ะแบบนี้ได้แล้วใช่ไหมให้เราหาที่ยึดจับไว้
เออโอเค เฮ้ยงั้นฉันจะยึดไว้กับขาโต๊ะตรงนี้ก็แล้วกัน
โอเคดีมากจับไว้จับไว้
เฮ้ยมันสั่นมากเลยอะชิคกี
เฮ้ยเฮ้ยเอาแหละเราต้องคอยตั้งสติแล้วมองรอบๆไว้ตลอดเวลานะ
้
เอ็นเจ
เฮ้ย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 
โดยสถิติแล้วน่ะส่วนใหญ่ที่คนได้รับบาดเจ็บในเหตุการณ์แผ่นดินไหวน่ะจะเกิดจากการที่ของหล่นใส่หัวยังไงล่ะ
เฮ้ยเข้าใจแล้ว
เพราะฉะนั้นเวลาอยู่ใต้โต๊ะอย่างเงี้ยปลอดภัยที่สุดแล้ว เอ็น เจ ต้องต้องเป็นโต๊ะที่แข็งแรงด้วยนะ
เออเข้าใจแล้วเอ้ยถ้าเกิดว่าออกวิ่งออกไปข้างนอกไม่ได้แบบเนี้ยอยู่แบบนี้ก็น่าจะปลอดภัยกว่าแหละใช่ไหมล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใช่แล้วน่าจะปลอดภัยที่สุดแล้วแหละ เอ็น เจ เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้
เอ๊ะ
เหมือนจะค่อยๆสงบลงแล้วแฮะ
โอ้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 แจ๋วเลยหยุดแล้ว เอ็น เจ เอาแหละจังหวะนี้แหละ เอ็น เจ รีบออกไปที่โล่งกันดีกว่า
เฮ้ยรอฉันด้วยชิคกี้
ต้องตั้งสติไว้ตลอดเวลานะเข้าใจไหม
เฮ้ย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 หาที่โล่งหาที่โล่ง โอ้ยโอ้ยทำไมแถวนี้ไม่มีงานให้ทำเลยเนี่ยช่วงนี้ยิ่งขาดคุกกี้อยู่โอ้ยโถคุกกี้ว่างเปล่าเศร้าใจต้องรีบหางานหาเงินมาซื้อคุกกี้เพิ่มแล้วรู้สึกเฮ้ยร่างกายขาดน้ำตาลโอ้ยร้อนจะมัดเลยอ่ะ
เฮ้ยอย่ามัวแต่บ่นนะ
โอ้ย
เอ็น เจ รีบไปหางานทำกันดีกว่าไปเร็ว
โอ้ยไม่ทำไมนายไม่ให้ช่วยฉันเลยอ่ะ
นี่ไงก็ช่วยเธอหางานอยู่นี่ไงไปกันเร็วไปกันเร็ว
เฮ้ยจะหมายถึงหาคุกกี้ให้ฉันกินเนี่ย
เฮ้ยจะมาห่วงกินอะไรตอนนี้เราไปกันเถอะโอ้โหเอ้ย
โอ้ยรู้แล้วล่ะนะโอ้
โอ้เอ๊ะเอ๊ะ
เออเออเฮ้ยชิคกี้เฮ้ยรู้สึก
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
ทำไมเวียนหัวจังเลยอ่ะเฮ้ยสงสัยไม่ได้กินคุกกี้นานๆแล้วขาดน้ำตาลจริงด้วยอ่ะ
เฮ้ยมันใช่ที่ไหนกันล่ะ เอ็น เจ ลองมองรอบๆสิมันสั่นไปหมดเลยนี่นี่มันเหตุการณ์เหตุการณ์แผ่นดินไหว
ฮะ เฮ้ย เฮ้ยแผ่นดินไหวเฮ้ยชิคกี้ต้องรีบหาที่ปลอดภัยแล้วเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวช้าก่อนเอ็น
ฮะ
เจ ทำอะไรของเธอน่ะ
เฮ้ยแล้วก็เกาะต้นไม้เอาไว้ยังไงเราจะได้ไม่ล้มอ่ะ
ไม่ได้นะไม่ได้แบบนี้ไม่ได้เลย
เธอหมายความว่าไงอ่ะ
ในกรณีแบบนี้นะนะถ้าเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวในตอนที่เราอยู่ข้างนอกน่ะสิ่งที่เราต้องทำก็คือการวิ่งไปที่โล่งให้เร็วที่สุด
เอ้ยแล้วมันไม่ลงตรงไหนอ่ะ
นี่ไงล่ะเธอเห็นไหมล่ะมีต้นไม้มีตึกแล้วก็มีเสาไฟเต็มไปหมดเลยเจ้าสิ่งพวกเนี้ยมันอาจจะล้มทับเราก็ได้นะเพราะว่าพื้นมันสั่นอยู่นะ
โอ้เข้าใจแล้วงั้นก็แกหาที่โล่งๆใช่ไหมอ่ะ
ใช่แล้วแหละตามมาทางนี้ เอ็น เจ เร็วเข้าเร็วเข้า
อย่าแล้วเฮ้ยเฮ้ยต้องมีสติมีสติโอ้โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเสาไฟนี่ก็เหมือนกันระวังด้วย
โอ้ตรงนั้นไงชิกกี้ตรงนี้โล่งใช้ได้เลยอะ
โอเคมาเร็ว เอ็น เจ ไปเร็วไปเร็วเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 แล้วแล้วแล้วยังไงต่อ
ทีนี้พอเราพ้นจากสิ่งก่อสร้างใหญ่ๆที่มันมีโอกาสล้มทับหัวเราแล้วเนี่ยให้เราอยู่กับที่และรอจนกว่าเหตุการณ์จะสงบลง
เฮ้ยเข้าใจแล้วเฮ้ย
คอยมองรอบๆไว้จนกว่าเหตุการณ์จะสงบนะ เอ็น เจ ระวังตัวไว้ด้วย
เออเฮ้ยฉันระวังตัวอยู่เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อไหร่มันจะสงบล่ะเนี่ย
เฮ้ยดีนะถนนที่นี่แข็งแรงอะเลยไม่มีรอยร้าวอ่ะ
เอ้ยนั่นสินะโอ้
โอ้
โอ้
เฮ้ยสงบแล้วชิกกี้
เฮ้ย เรารอดแล้ว เอ็น เจ
เฮ้ยก็ยังชั่ว
เฮ้ย
เหวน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 เนี่ย โอ้ยโอ้ยรีบรถสักหน่อยได้รถมาใหม่โอ้ยวู้ โอ้ยได้มาติดไฟแดงอะไรตรงนี้เนี่ยโอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหตุการณ์อย่างนี้เคยอ่านมาเจอเฮ้ยแผ่นดินไหวทำยังไงดีแล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้เฮ้ยต้องรีบเข้าไปหลบใต้สะพานแล้วต้องหาที่แข็งแรงกำบังเอาไว้
ว้า
เฮ้ยต้องไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ็นเจช้าก่อนช้าก่อน
โอ้ยชิกกี้ไปแล้วไปหลบใต้สะพานกันแผ่นดินไหว
ไม่ได้นะเหตุการณ์แผ่นดินไหวแบบเนี้ยถ้าเราอยู่ในรถแบบนี้ห้ามไปหลบใต้สะพานเด็ดขาด
เอ้าเฮ้ยแล้วถ้าไม่หลบใต้สะพานแล้วทำยังไงอะรอบๆมันจะตึกอะ
เราต้องไปหาที่โล่งๆเพื่อจอดรถและห้ามลงจากรถเข้าใจไหม
เอาเอางั้นเหรอเฮ้ย
ใช่แล้วขับตามมานี่ลานจอดรถโล่งๆอยู่ตรงนี้
เออเข้าใจแล้ว
ฮึบฮึบทางนี้เลย เอ็น เจ แล้วเข้า
เอ้ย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 เออโอ้ยตีโค้งไก่ซะด้วยโอ้ยป่าเอ้ย
เฮ้ย เอ็น เจ เธอซื้อใบขับขี่มาหรือเปล่าเนี่ยมาเร็วทางนี้ทางนี้
เอ้ยเอ้ยโอ้ยตรงนี้โล่งพอเปล่าอ่ะ
เอาแหละมาจอดที่ที่โล่งๆอย่างนี้เลยเฮ้ยใช้เวลามาดิฟไหมเนี่ย เอ็น เจแผ่นดินไหวอยู่
โอ้ยโทษทีแหมมันจังหวะมันได้พอดีอ่ะ
เอาแหละเราจะทำการจอดรถในที่โล่งที่สุดเท่าที่จะหาได้นะเพื่อไม่ให้อะไรตกใส่รถเราเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วเอ้ย
แล้วเราห้ามลงจากรถเด็ดขาดเลยจนกว่าเหตุการณ์จะสงบสุขลง
โอ้เข้าใจแล้วเอ้ยน่ากลัวชะมัดเลยฉันไม่เคยเจอแผ่นดินไหวแบบนี้มาก่อนเลยอ่ะรู้สึกว่ามึนหัวยังไงก็ไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถึงมันไม่เคยเกิดขึ้นน่ะก็ใช่ว่ามันจะไม่เกิดเราต้องเรียนรู้วิธีรับมือไว้แบบนี้แหละเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วครับพี่
โอ้ยโอเคโอเคเฮ้ยโอ้ เอ๊ะ โอ้เหมือนจะค่อยๆสงบลงแล้ว เอ็น เจ
เฮ้ยเจ๋งแจ๋วเฮ้ยนึกว่าจะตายซะแล้วอ่ะ
เฮ้ยค่อยยังชั่ว
อ่ะอีเอออูอีอาโอเอ อะยอยอวีอาอีโออีอา อาเว อะยอยอาอูอีอา เวโออี เฮ้ย เพลงอะไรเนี่ยตลกชะมัดเลยอ่ะ
เฮ้ยเอ็นเจร้องเพลงอะไรของเธอเนี่ยปลาหนีหมดแล้ว
เอ้าก็ช่วงนี้นายตอกตอกไงนายไม่เคยฟังเหรออีอาอูอีอา
เฮ้ย อุ้ยโอ้โหร้องปุ๊บปลามาเลยอ่ะเอ็นเจ
เฮ้ยก็บอกแล้วเพลงฉันเนี่ยเรียกปลามาอย่างดีเลย
โอเคโอเคเฮ้ยว่าแต่เธอตกปลาได้ตัวอะไรบ้างไหมเนี่ย
โอ้ยอยากรู้เหรอเน่เน่เดี๋ยวฉันโชว์ให้ดูเฮ้ยนี่ปลาแซลมอนเป็นไงล่ะเฮ้ย เฮ้ยมัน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 เฮ้ยปลาฉัน
เฮ้ยแล้วใครสั่งใครสอนให้เธอเทปลาลงพื้นอย่างนั้นเล่า
<laughs> ก็อยากให้ดูว่าตกได้ปลาไหลอ่ะ
เฮ้ยเทอย่างนั้นมันก็ลงน้ำไปสิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิกกี้เฮ้ยทำไมน้ำมันกระเพื่อมผิดปกติอย่างเงี้ย
อ๋อเอ๊ะ
เฮ้ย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 แปลกๆแล้วเนี่ยเฮ้ยชิกกี้
ฮะ
ไม่มีมารยาทเลยนะเนี่ย
อะไรของเธอ
มาตดอะไรอะตอนนี้เนี่ยโหยตดทีนึงน้ำสะเทือนเลยเนี่ย
เฮ้ยฉันไม่ได้ตดซะหน่อย
นั่นโอ้โหอย่าดมเลยดิ เฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวนี้ตดไม่มีกลิ่นนะเนี่ย
เฮ้ยฉันบอกว่าฉันไม่ได้ตด เอ็น เจ
อะไรของนายไม่ได้ตดแล้วแหละโอ้ยโอ้ยตื่นไม่มีกลิ่นแต่ก็เวียนหัวเอาเรื่องนะเนี่ย
เฮ้ยตดบ้าอะไรมันจะสั่นสะเทือนขนาดนี้นี่นี่มันเอ้ยเดี๋ยวนะ
ไอ้ ไอ้
เอ็น เจ ตั้งสติก่อนใจเย็นๆนี่มัน
อะ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่ตดแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิคกี้แผ่นดินไหวกระโดดลงน้ำแล้ว
เอ็นเจ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เอ็น เจ อย่าเพิ่งไปเฮ้ยห้าเฮ้ยจะโอ้เกือบไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแผ่นดินไหวแบบนี้ใครเขาสั่งเขาสอนให้ลงน้ำกันเล่า
เฮ้ย เฮ้ ย เอ้ยก็มันแผ่นดินไหวบนพื้นดินน่ะในน้ำมันก็รอดยังไงเล่า
ไม่ได้นะถึงมันจะแผ่นดินไหวบนพื้นดินอ่ะใต้น้ำก็มีพื้นดินเหมือนกันแถมลงน้ำนะนะเสี่ยงเจอสึนามิอีกด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเราต้องทำยังไงสึนามิอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยก่อนอื่นต้องรีบขึ้นที่สูงก่อน เอ็น เจ เร็วเข้าเร็วเข้า
โอ้เฮ้ยขึ้นมาตรงนี้ก็แล้วกันชิคกี้
ไปเร็วไปเร็วเฮ้ยเฮ้ยเร็วเข้าเร็วเข้า เอ็น เจระวังล่วงด้วยนะ
ฮึบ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 เฮ้ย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 โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคเอาแหละเฮ้ยเอ้ย
ย โอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเหมือนจะสงบลงแล้วแฮะแผ่นดินไหวแป๊บเดียวเองนี่นะ
เฮ้ย เฮ้ยแผ่นดินไหวแค่แป๊บเดียวอย่างเงี้ยนึกว่าจะน่ากลัวกว่านี้สิเฮ้ยงั้นไปตกปลาต่อดีกว่า
เฮ้ยได้ที่ไหนล่ะ เอ็น เจ ช้าก่อนช้าก่อน
อะไรอีกอ่ะ
เวลาเกิดแผ่นดินไหวใกล้ๆทะเลแบบนี้นะนะเราจะยังวางใจไม่ได้
เอาทำไมอ่ะก็มันหยุดแล้วอ่ะ
เพราะว่าแผ่นดินไหวใกล้ๆทะเลมีโอกาสเสี่ยงที่จะเกิดสึนามิตามมายังไงล่ะ
ฮะเฮ้ยน่ากลัวที่สุดเลยอ่ะเฮ้ยน่ากลัวทำยังไงดีอะชิคกี้แล้วเราต้องทำยังไงต่อละทีเนี่ย
เอาแหละสิ่งที่เราทำน่ะถูกต้องแล้วนั่นก็คือการหนีขึ้นที่สูงแบบนี้ให้ไวที่สุดหลังจากเกิดแผ่นดินไหวแล้วก็ห้ามขึ้นตึกด้วยนะที่สูงที่ว่าเนี่ยเป็นตึกไม่ได้เพราะเดี๋ยวตึกจะถล่ม
เอ้ยเข้าใจแล้วถ้าเกิดแผ่นดินไหวควบคู่ไปอยู่ตอนอยู่ใกล้ทะเลหาพวกที่เป็นแนวทางลาบขึ้นภูเขาหรืออะไรอย่างนี้น่าจะดีกว่าอย่างนั้นเลย
ใช่แล้วจากนั้นก็คอยดูสถานการณ์และฟังอัปเดตข่าวเรื่อยๆเข้าใจไหม
เอ้ยก็ต้องอยู่ห่างต้นไม้ต้นใหญ่ๆด้วยสินะ
ใช่แล้วเอาแหละจะมีสึนามิมาไหมเนี่ย
เฮ้ยอย่าให้มีเลยนะ
เปิดข่าวดูสิเปิดข่าวในโทรศัพท์ดูแล้วเข้า
อ๋อ ตอนนี้เขาบอกว่าเฮ้ยอาจจะมี after shock อะขอให้ทุกคนนะอย่าเพิ่งขยับเขยื้อนไปไหนอยู่ในที่ที่ปลอดภัยก่อนนะ
ไม่ล่ะการติดตามข่าวสารนะนะจำเป็นที่สุดเลย
เฮ้ยก็นั่นน่ะสิโชคดีนะเนี่ยที่ติดตามข่าวสารเอาไว้อะ
และอย่างสุดท้ายหลังจากเกิดแผ่นดินไหวแล้วสิ่งที่เราต้องทำก็คือตรวจสอบบาดแผลเช็คคนรอบข้างว่ามีใครบาดเจ็บหรือเปล่า
เฮ้ยแล้วก็อย่าลืมเช็คสภาพบ้านก่อนจะเข้าไปในบ้านด้วยล่ะดูว่ามันแข็งแรงพอที่จะเข้าไปหรือเปล่าเฮ้ยเพื่อความปลอดภัยของตัวเองด้วยนะ
ใช่แล้วเพราะว่าบางตึกบางอาคารอะนะถ้าเกิดแผ่นดินไหวแรงๆมันอาจจะถล่มลงมาทับได้
ใช่แล้วจะต้องคอยติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดอย่าเพิ่งตระหนกตกตื่นกันเกินไป
ถ้าทำตามขั้นตอนเหล่านี้มีโอกาสรอดจากแผ่นดินไหวแน่นอนจงจำไว้ตั้งสติทำตามแผนและรักษาความปลอดภัยเป็นอันดับแรก
ใช่แล้วขอให้ทุกคนปลอดภัยนะพวกเราเป็นห่วงทุกคนมากๆเลยหลังจากได้ยินข่าวแผ่นดินไหวที่กรุงเทพขอให้น้องๆทุกคนอยู่อย่างปลอดภัยอยู่ใกล้ชิดกับผู้ปกครองเอาไว้นะ
ใช่แล้วใช่แล้วแล้วไว้กลับมาดูพวกเราใหม่วันพรุ่งนี้นะครับน้องๆทุกคน
เออวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย Stay safe
Stay safe
ยาฮู
วู้